มายกพ่อปู่ตอนนั้นกลับไปก็ได้โชค3ตัวปังเลย
จุดธูปบอกปู่เชื่อไหมว่าธูปแตกครึ่งมีเลข9เลขเดียวเอ๊ะเราจะซื้ออะไรก็ต้องเป็น09 19ใบมันจะอะไรขนาดนั้นวะไม่น่าเป็นไปได้อะปู่ให้โชคจริง
สิ่งที่พิเศษนะครับที่อาจารย์ฤาษีเณรท่านนำสังนิลการนำมาประกอบพิธีน้ำเทพมนต์
สังดำเอาไว้ล้างอาถรรพ์ร้ายพิธีกรรมในวันอาทิตย์เนี่ยจะมีถวายข้าวสารยกพ่อแก่รับน้ำเทพมนต์ลงพระลักษณ์หน้าทองเจอมือประโดดเศรษฐีทุกวันอาทิตย์นะโยมนะ
7-8 ครั้งได้มั้งค่ะมาที่นี่ทุกครั้งก็คือเรากลับไปเราก็ได้โชคได้ลาภมายกพ่อปู่ตอนนั้นกลับไปก็ได้โชค3ตัวปังเลยแล้วเราก็ได้กลับมาอีกครั้งพูดถึงว่าเราก็มาเรื่อยๆมาบ่อยๆก็เชื่อนะปกติว่าเราก็เป็นศิษย์ของพ่อแก่อยู่แล้วก็คือมันก็อยู่ที่ว่าบุญวาสนาของเรานะ
ทุกท่านที่ได้มีโอกาสมาเข้าร่วมพิธีกรรมจะได้รับการหยาดน้ำเทพมนต์นะฮะจากสังนิลการ
ก็จะเปลี่ยนจากการพรมน้ำมนต์เป็นการรับน้ำเทพมนต์จากสังเขาเรียกสังนิลการสังดำเอาไว้ล้างอาถรรพ์ร้ายฉันก็คิดว่าญาติโยมมาด้วยความศรัทธาบางคนมาขอบางทีอาจจะไม่สำเร็จมีอาถรรพ์ร้ายติดตัวมาแล้วก็ให้โยมทำทานเสร็จก็ล้างออกซะสังดำเนี่ยเป็นอาวุธของพระนารายณ์ดังนั้นจึงมีอำนาจเยอะแต่ผู้ที่ใช้เนี่ยคือพระแม่กาลีเอาไว้ปราบมาร
รวมทุกครั้งที่มาค่ะไม่เคยพลาดก็จะมาแต่เช้าแล้วก็เตรียมตัวเข้าพิธีเพื่อที่จะยกพ่อแก่จนเสร็จพิธีในจิตของเราเชื่อองค์ปู่นับถือเสริมบารมีเจิมพระลักษณ์หน้าทองทำมาหมดแล้วจะเป็นพิธีที่ขลังมากครบเครื่องค่ะที่ช็อตเด็ดจุดธูปบอกปู่เชื่อไหมว่าธูปแตกครึ่งคือธูปมันต้องเป็นสี่เหลี่ยมถูกไหมคะมันแตกครึ่งมีเลข9เลขเดียวเอ๊ะเราจะซื้ออะไรก็ต้องเป็น09 19ใบก็หลายหมื่นอยู่ <laughs> ก็ไม่คิดว่าเฮ้ยมันจะอะไรขนาดนั้นวะไม่น่าเป็นไปได้อะปู่ให้โชคจริง
ถ้าญาติโยมมีโอกาสเดินทางมาก็เรียนเชิญแล้วกันวันอาทิตย์ 10:30 น.อาสมศรีเณรเริ่มทำพิธีทุกวันอาทิตย์นะโยมนะยังไงก็เรียนเชิญแล้วกัน